ถ่ายเร็ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะก็จะให้มาอยู่กับน้องน้องจะกินยาขั้นเทพให้ดูนะคะ มาดูกันเลยนี่ค่ะน้องมู่นะคะ ไม่สบายมาดูน้องเขากินค่ะ นี่นะคะ ยาขั้นเทพ
อืมอย่าหยุด
ไม่ให้น้ำมันเป็นน้ำค่ะ นี่ค่ะ
ยาขั้นเทพต้องกิน
อื
เย้
ม
หิวน้ำ
ดูน้ำเลยก็
อุ้ยเดี๋ยวป้าทำงานกับป้าหอมจริง
เอา
อื้อหือ
โอ้ย
กินน้ำนะคะยาขั้นเทพค่ะ
ยาขั้นเทพนะ โอ้ชื่อดีเนาะ
อ่ะพอแล้วอืม
ยาขั้นเทพ
อีกหลอดเดียวค่ะ อีกนิดแค่หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรายาขั้นเทพนะคะถ่ายคลิปอยู่นะ มูเก่งมากเลยค่ะ
แล้วหนูจะได้เล่นไหม
น้องก็กินยาเสร็จแล้วนะคะงั้น จีนถ่ายให้หน่อยจีนถ่ายให้หน่อยเร็วๆถ่ายถ่ายค่ะเอ้วันนี้ขอบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ